คนกองเชียร์พรรคเพื่อไทยนี่น่าจะเป็นกลุ่มคนที่เครียดที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศแล้วนะ
ใช่
โอ้โฮ
โดย
กับกับ
โดยเฉพาะ
เชื่อมโยงได้ดี
ข่าวกับข่าวที่ออกมาใช่ไหม
โดยเฉพาะข่าวที่มันออกมาช่วงหลังและกับข่าวนี้ด้วยที่บอ
อะ
อืม
กว่าจะมีการเอาคุณวราวุธศิลปอาชามาเป็นแคนดิเดต
ฮะ
อื
นายกของพรรคเนี่ย
มอืม
คือมันค่อนข้างเป็นสูตรพิสดารนะว่าคุณวราวุธเนี่ย
อืม
ดี เอ็น เอ เขาเนี่ยมันก็คือลูกคุณบรรหารมา
อืม
ค่ะ
จากพรรคชาติไทยแล้วก็อยู่ดีๆจะมาเป็นแคนดิเดตเพื่อไทยมันแสดงว่าเพื่อไทย
อืม ไม่มีคนแล้วเหรอ?
ขาด ผู้นำขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
อันนี้มันเป็นวิธีแบบโยนหินถามทางไหมคะ
เออ
ก็เป็นไป
เออ
คือฟังแล้วมันดู
ได้เป็นไปได้
ครับ
แปลกอะอืม
คือข่าวเนี้ย เอาจริงๆแล้วคนเปิดประเด็นเนี้ย ก็คืออาจารย์จ๊ะของเราเนี่ยแหละ
ครับ
อา
อาจารย์จ๊ะนี่ไปเปิดประเด็นที่ช่องของพี่หมาแก่
อืม
อ๋อ
เอ่อเมื่อ
ดนัย
ค่ะ
เมื่อเมื่อสองสามวัน
เอกมหาสวัสดิ์
เมื่อวันก่อนเนี่ย ออกในรายการพี่หมาแก่ตอนเช้า แต่ว่าประเด็น
อะฮะ
ครับ
ของเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ได้รับการ confirm ว่ามีการไปพูดคุยกันจริง
เออ
แต่ไม่ได้ confirm ว่าคุยกันเรื่องตำแหน่งนายกนะ
มาไม่มา
อ
อ่า
เออแต่ว่า
ืมพูดคุยนี่คือใครไปคุยกับใคร ใครไปหาใคร ใครเชิญใครคุย
ไม่เขาเขาก็ไม่บอก
อ๋อ
เขาก็ไม่บอก
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ฟ้องร้องกันได้ไง เขารู้ว่าใครไปคุยกับใครนะแต่ว่า
อืม
อืม
อาจจะเป็นระดับบิ๊กใหญ่ ตัวคือตัวเบอร์ใหญ่
ค่ะ
ซึ่งคุณสุ เอ่อ สรวงศ์เทียนทองออกมาพูดว่า เอ้ย เรื่องนี้เนี่ย พูดทำนองอย่างนี้ว่า มันไม่ได้ออกมาจากมติของคณะกรรมการ
ครับ
อ๋อ เป็นการคุยนอกรอบ อย่างงั้น
อ่าแต่ก็ไม่ได้
เออ
confirm คือคุณสรวงศ์ใช้วิธีบอกว่า อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเรื่อง
ครับ
ไม่ ไม่ทราบเรื่อง
อืม
เพราะเรื่องนี้ไม่ได้เป็นมติของออกมาจากคณะกรรมการ นั่นหมายความว่า hint ได้ว่ามีการไปพูดคุยแหละ จาก จากใคร แต่เราก็เชื่อว่ามันก็คงไม่ใช่คนเบอร์เล็กอะของพรรคถ้าจะไปคุยกันในประเด็นเรื่องแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อือฮ
อืม
ก็สุดแล้วแต่จะคาดเดากันว่าเป็นใคร
ึ
แล้วก็ไปคุยกับคนของฝั่งของพรรคชาติไทยพัฒนา ซึ่งเขาก็บอกว่าคุยกันตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วตอนก่อนที่คุณวราวุธจะบินไปต่างประเทศ ซึ่งคุณวราวุธเนี่ยไปต่างประเทศในช่วงที่ข่าวออกมา
อือฮึ
ค่ะ
ทีนี้สื่อก็ไปถามพี่สาวของคุณวราวุธ
คุณกาญจนา
อือฮึ
คุณกัญจนาอ่าคุณหนูนา
ศิลปอาชาคุณหนูนา
ใช่ค่ะ สื่อไปถามว่า เอ๊ะ ประเด็นเรื่องของการทาบทามคุณวราวุธเนี่ย
อืม
มันยังไง ข้อเท็จจริงมันจริงแท้แค่ไหน
อืม
ครับ
คุณกัญจนาไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจน แต่เราสามารถถอดนัยยะจากสิ่งที่คุณกัญจนาตอบได้ เพราะคุณกัญจนาตอบว่าอะไรนะ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องรอให้คุณวราวุธนั่นแหละมาตอบแต่
อา
แล้วก็พูดทิ้งท้ายว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันจะต้องคิดกันเยอะ คิดกันหลายเรื่อง
อืม
อืม
จะตัดสินใจกันเลยไม่ได้ เป็นเรื่องที่จะรีบตัดสินใจไม่ได้
อืม
มันต้องคุยกันหลายเรื่อง อันนี้แปลว่าอะไรถ้าเป็นโบฟัง
ก็แปลว่ามี มีมูล มี มีการพูดคุย แต่ยัง อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจ
ครับ
อืม อืม
ใช่ไหม?
อืม
ใช่
ไม่ใช่เป็นการปฏิเสธข่าว
<chuckles>
ทุกคนทุกสื่อแปลความแบบนี้หมดว่ามีการคุยจริง
อือฮึ
ค่ะ
นะ ส่วนเรื่องจะทาบทามไม่ทาบทามก็รอคุณวราวุธ แต่ว่าคุณวราวุธมาตอบแล้วป่ะ
ใช่
ใช่นะฮะก็
ใช่ไหม
ตรงส่วนนี้เนี่ยคุณวราวุธนะฮะกล่าวว่ากระแสข่าวที่ออกมาท่ามกลางการแข่งขันเข้มข้นทางการเมืองในขณะนี้เนี่ยไม่แปลกใจที่จะมีข่าวเช่นนี้ออกมา วันนี้พรรคการเมืองใหญ่หลายพรรคต้องการสร้างความเข้มแข็งให้กับจำนวนสสของพรรคนั้นพรรคเล็กจึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีคนนั้นคนนี้มาพูดคุยกับสสของพรรคบ้างนะครับ
อื ม ๆ ๆ
เออ
ก็ใน Facebook เนี่ยคุณวราวุธได้มีการโพสต์บอกว่าต้องขอขอบคุณที่ให้เกียรติ
ครับ
และไม่ทราบว่าใครเป็นคนให้ข่าวดังกล่าวนะคะ
อืม
อืม
ยืนยันว่าวันนี้ผมยังเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคเรามีสิบเสียงยังอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มก้อนการทำงานของพรรคชาติไทยพัฒนาเราทำงานร่วมกัน
ครับ
ดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไรไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของใครคนใดคนหนึ่ง
อืม
อืม
ทั้งสิบสสรวมทั้งกรรมการบริหารพรรคชาติไทยพัฒนาเราร่วมกันในการตัดสินใจที่จะทำอะไรในทางการเมือง
ครับ
ยืนยันว่าวันนี้เรายังไม่ได้ตกลงกับใครเราทุกคนยังเป็นพรรคชาติไทยพัฒนา
อืม ๆ อือฮึ
หากจะมีอะไรเกิดขึ้นขอยืนยันว่าสิบเสียงสสและกรรมการบริหารพรรครวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ก็ไม่ได้ปฏิเสธข่าว
อืม ใช่
เนี่ยที่น่าสนใจคือมันไม่มีการปฏิเสธข่าว มันมีการพูดคุยกันจริงๆใช่ไหม
ไม่ได้ปฏิเสธ ใช่
อ่าแล้วก็เป็นการยืนยันว่าถ้าจะไปก็ไปด้วยกันหมด
เออใบยกพรรค
คือจะอยู่เป็นก้อน
อืม
เลย
เดียวกันถ้าจะอยู่ก็อยู่ด้วยกันหมดไม่มี
ใช่
เออ
การดูดไปเป็นส่วนๆอะไรแบบ
อา
ครับ
นี้
ๆใช
อ่า
่
เออ
ส่วนตัวคิดว่าสิ่งที่สมเหตุสมผลที่สุดก็คือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไงเขาอยากจะเพิ่มปริมาณสสอยู่แล้ว
อืมอืม
อืม
เขาย่อมมีการคุยในลักษณะ recruit เนาะว่าชวนมามาร่วมกันเลยดี
ครับ
อื
ไหมไปเป็นพรรคเล็กเลือกตั้งครั้ง
มๆ
อืมอืม
นี้มันลำบากนะ
เอามาทั้งพรรคเลย
อืม
ก็อะไรประมาณนั้นแต่ถึงขั้น
อ่า แบบนั้นแหละ <chuckles>
ถึงขั้นจะแบบชวนมาเป็นแคนดิเดตนายกส่วนตัวคิดว่าไม่ได้
ก็ ก็อาจจะเป็นเงื่อนไขใหม่ไง หมายถึงว่า
หมายถึงว่าทางนี้เสนอใช่ไหม
เออก็คือว่า อ้าว ในเมื่อก็ ก็เอาไปทั้งพรรคขนาดนี้ ก็แลกกัน ก็เอา
สิบเสียงอะนะ
อืม
คุณวราวุธไปเป็น แคนดิเดตนายก มีทั้งสามคนนี่
อันเนี้ยแอบคิดตรงกับกุลวิทย์
อ่า
เออ
เพราะว่าเราพูดอย่างนี้
ฮะ
คือ คือ ณ ณ ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ย พรรคชาติไทยพัฒนาเขาร่วมรัฐบาลอยู่แล้ว
อืม
เสียงเขามา
ครับ
ค่ะ
ด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าครั้งนี้ทำไมจะต้องคุยกันในลักษณะของการ
อ่า
merge กิจการ
อ่าฮ
อืม
เป็นลักษณะนี้คือ
ะ
merge กิจ กิจการเลยใช่ไหม
ครับ
คือมองได้สองอย่างว่าคุณ คุณวราวุธก็ตั้งพรรคเหมือนเดิม แต่ตัวมาเป็นแคนดิเดตให้ใช่ไหมคะหรือ
อืม
merge กิจการยุบชื่อชาติไทยพัฒนาเหรอ นี่สาวกเขาตั้งชื่อให้ใหม่นะ เป็นพรรคเพื่อไทยพัฒนาไปแล้วนะ
โอ้ มี มีชื่อใหม่ด้วย
ในเอ่อในสาวกด้อมแดงเห็นดิฉันเห็นแบบว่าทุกคนเห็นด้วยขานรับอยากให้คุณวราวุธมา
เออ ครับ
ใช่ไหม บอกถ้ามาก็ดี เพราะคุณวราวุธเนี่ยโอเคภาษาอังกฤษเป๊ะ แล้วก็
แล้วแล้ว แล้วยังไงต่อคืออาจารย์นี่คือ
เออทีนี้
เออ
งงมากเลย แล้วภาษาอังกฤษเป๊ะแล้วยังไง
เออ เออ เนี่ย เนี่ยเขา
เออ
เขาเขาให้ความเห็นข้อดีไง
เอาเอาโบไหมโบก็พอได้นะ
เออ
เออ อันนี้เขาให้ข้อดีนะหมายถึงคนที่เชียร์นะ
เออ
เขาบอก
ฮะ
เออ
อู้ภาษาอังกฤษเป๊ะเลย เราก็นั่งฟังข้อเดียวเหรอ
เออ ข้อเดียวเหรอเออ
เอาคุณสมบัติ
คืออันนี้
ใช่
ข้อเดียวเหรอ
เป็นความตลกของคนไทยนิดนึงคืออันนี้อัน
เออ
เออ
นี้ไม่ได้ว่าเราจะไม่ชอบคุณวราวุธหรืออะไรนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
แต่แค่ภาษาอังกฤษสำเนียงดีอ่ะ
อืม
อันนี้บริหารประเทศด้วยภาษาอังกฤษสำเนียงดี
มันมันไม่น่าใช่จุดขาย
แคนดิเดตพรรคไหนก็พูดได้ไหมอ่ะ
ของความเป็นแคนดิเดตนายกไห่มเออ
ใช ใช่ใช่
เอาเอาจริงๆมันอยู่ที่คอนเทนต์ด้วย
เออ
อ่า
ไปเจาะในคอนเทนต์ของแต่ละอันเนี่ย
ครับ
มันก็วิพากษ์วิจารณ์กันได้ทั้งสิ้นแหละแต่นี้ข้ามไปละกัน
อืมอืม
เพราะเอา เอาตรงๆอ่ะ บอกคิดว่าคนส่วนใหญ่อ่ะ ไม่ได้ดูเนื้อหาด้วยซ้ำว่าเขาพูดอะไรนะแต่ว่าชอบสำเนียง
อืม ใช่ใช่ ใช่ แต่ว่าที่เห็นด้วยกับกุลวิทย์ก็คือ
อืม ๆ
เออ
ถ้าคุณวราวุธจะมา มาในรูปแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ข้อแลกเปลี่ยนคืออะไร ถูกไหม
อืม
คือคุณวราวุธเนี่ย ถ้าพูดตรงๆเนี่ย ปมหนึ่งที่อยู่ในใจอ่ะ พ่อเคยเป็นนายกมาแล้ว
อือ
ครับ
ตัวเองอ่ะ
หือ
พรรคเสนอไม่ได้ เพราะว่ามีแค่สิบที่นั่งมันไม่ถึง
อาเขา
ค่ะ
ยี่สิบห้า ก็เสนอเป็นแคนดิเดตไม่ได้
อาใช่
เพราะฉะนั้นการมาครั้งนี้มันก็เป็นโอกาสที่คุณวราวุธเองอย่างน้อยได้เป็นแคนดิเดตน่ะ จะมาเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม อันนี้ไม่รู้ แต่ถ้าอย่างน้อยได้มาแล้วได้ชื่อเป็นแคนดิเดตก็คือเหมือนโอ้โหปลด
อ่า
เขาเรียกปลดปมของตัวเองอ่ะ
คำถามของเราคือว่าน้ำหนักขนาดสิบเสียงอ่ะ
อืม
แล้วจะไม่ใช่สิบเสียงบวกลบนะ ถ้า ถ้าสมมติว่าประเมินว่าเลือกตั้งโดยเป็นชาติไทยพัฒนา
อืม
จำนวนที่ได้มันย่อมน้อยกว่าสิบแหละในรอบเนี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักระดับต่ำกว่าสิบเสียงเนี่ย
ใช่
มันสามารถต่อรองแบบนี้ได้เลยเหรอ ในขณะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่มีสสระดับหนึ่งร้อยสี่สิบอยู่
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้านับเป็นมุ้งเนี่ย
อา
มันเป็นมุ้งเล็กๆด้วยซ้ำไม่ใช่
ใช่ เ
ๆครับ
เหรอ
พราะฉะนั้นคำถามกลับไปที่พรรคเพื่อไทย ทำไมพรรคเพื่อไทย สมมติว่าเรื่องนี้จริง อันนี้เราพูดกันเชิงวิเคราะห์เนาะ
อืม
ค่ะ
ถามว่าถ้าเรื่องนี้มีการทาบทามจริง ทำไมพรรคเพื่อไทยต้องเอาคุณวราวุธมา ก็อย่างที่เมื่อกี้กุลวิทย์กับโบพูดไงว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีใครเสนอแล้วหรือ ใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็โยนชื่อลูกเขยมาแล้ว
อืม
อืม
หลานมาแล้ว มันจะต้องมีอีกเบอร์นึงหรือเปล่า ที่จะต้องเอามา
ครับ
มา มาเป็นแบบคนที่ให้ได้ชื่อว่าไปตอบโจทย์ว่าไม่มีชินวัตร
อืม
ไม่ใช่คนชินวัตรก็มาเป็นแคนดิเดตได้อะไรแบบนี้หรือเปล่าที่จะแก้ตรงนี้
อืม
เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองก็เคยเสนอชื่อคนที่ไม่ได้ชินวัตรมาแล้วว่าคุณสมัครสุนทรเวชอย่างเงี้ย
ก็
ก็เคย
ครับ
อาจารย์ชัยเกษมไง
เป็นอยู่แล้ว อ่า ใช่ ก็ ก็เคยมีมา
คุณเศรษฐา
อ
แล้ว
ใช่ไหม
าๆ
ใช่นั่นแหละมันก็เลย
ก็คือเป็นเบอร์ สาม
อ่า
อา
ซึ่งในความเอ่อ
เราไม่รู้นะว่าเป็นเบอร์ไหน แต่ว่าเราก็เชื่อว่าไม่ใช่เบอร์หนึ่ง
อ่าอันนี้สมมุติสมมุติใช่
อา
อืม
ไหม ต่อให้สมมุติว่าได้ ได้เป็นจริงอ่ะ ทุกคนก็จะมองออกว่าในแง่ของการนำพรรคมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าจะไม่มีใครฟัง
อืม
คือมีเสียงอยู่ในมือเท่านี้ถูกไหมเออ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ก็คือไม่มีใครฟัง
อืม
ขนาดคุณเศรษฐา คุณเศรษฐาแบ็คใหญ่นะ
อืม
อืม ก็ยังมีปัญหา
ยังไม่มีใครสนใจคุณเศรษฐาเลยในพรรคอ่ะ
แต่คุณเศรษฐาขาลอยไง ไม่มีสสในมือเลย
อืม
ใช่
ถ้าเทียบกับคุณวราวุธนะ
คุณวราวุธสิบมือ
แต่คุณ
ผมว่าก็
อ่า
แต่แต่แบ็ค
ขาลอยเหมือนกัน
โอเค
แบ็คคุณเศรษฐามีเศรษมีสสในมือแน่นอนถูกไหม
อือฮึ อือฮึอือฮึใช่
อา
เออ แต่เนี้ยแต่เนี้ยเออ
อ๋อแบ็คที่อยู่ต่างประเทศ
แต่เนี้ยคือ เท่านี้อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยคิดว่าไอ้คำว่าแคนดิเดตนายกอ่ะมันถูกเติมมาในข่าวโดยใครก็ไม่รู้ แต่มันเป็นผลดีกับคุณวราวุธทำให้มี
อืม ใช่
ครับ
ราคาทางการเมืองขึ้นมา
ใช่ใช่
เออ
แม้จะดูไม่สมเหตุสมผลอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ อืมคือเรื่องนี้เนี่ยคุณวราวุธเนี่ยคือได้กับได้
เออใช่
อ่า
ไม่มีอะไรเสียแต่พรรคเพื่อไทยต่างหากที่ถูกตั้งคำถาม
เละ อืม
โอ้จริง
ใช่
ก็ถูกตั้งคำถามเยอะ
เมื่อวานนี้คุยกับคุณโต้งสิริพงษ์ในฐานะที่เขาเคยอยู่พรรคเดียวกันมา
อือฮึ อือฮึ
ครับ
คุณโต้งก็วิเคราะห์วิเคราะห์ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่คุณท็อปจะถึงขั้นแบบยุบพรรคแล้วก็ไปอยู่แบบนั้นเพราะว่า
อืมอืมอืม
เพราะว่าเป็นพรรคคุณบรรหาร แล้วคุณบรรหารก็รักพรรคนี้มาก
อืม
อืม
เนาะ
นี่มันเป็นการทำลาย
ใช่
legacy ของพ่อเลยนะ
ใช
อ่าแล้วแล้ว
มรดก
่
แล้วในยุค
ของพ่อนี่ทุบทิ้งเลยนะ
ในยุคที่พรรคไทยรักไทยเขาดูดมาจนเกือบหมดสนามอ่ะ
อ่ะ
พรรคคุณบรรหารก็ยังยืนอยู่
อืม
ด้วยความที่ต้องการให้พรรคนี้เป็นพรรคของคนสุพรรณใช่ไหม
ใช่ใช่
ยืน ยืนอยู่แต่ก็แต่ก็ตอนนั้นก็ไปอยู่กับ กับไทยรักไทยนั่นแหละ
คือถ้าเรามอง
อ่าแต่ยังมีชื่อพรรคอยู่
แต่ยังมีชื่อพรรคอยู่แต่ว่ามันมีการลงนามสัตยาบันอะไรกันเรียบร้อยแล้วไปอยู่กับเขา
อ่
อ๋อ
เออ
คือถ้าเรามองในแง่ว่าเขาจะเอาตัวรอดยังไง
า
คือวันเนี้ยทั้ง ทั้งพรรคเพื่อไทยเองก็มีโจทย์ตัวเองที่จะต้องแก้ใช่ไหมคะ
ครับ
ในเรื่อง ในเรื่องของตัวบุคคลที่จะต้องมา มา มา มาสร้างเป็นแมกเนตให้กับพรรคในการหาเสียง
อืม
ค่ะ
พรรคชาติไทยพัฒนาเองก็มีความแกว่งๆกันภายใน ความเชื่อมั่นเพิ่มก็มีกระแสข่าวว่าที่มีอยู่สิบที่นั่งวันนี้เนี่ยสมัยหน้าเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ถึงสิบแล้ว ก็มี มีข่าวลือออกมาสี่คนก็จะไหลไปภูมิใจไทยแล้ว
อืม
อ่ะอันนี้เป็นแค่ข่าวลือนะ
ค่ะ
ครับ
อีกสองคนก็จะมาเพื่อไทยอยู่แล้วเพราะงั้นคุณว
อืม
อ่า
ราวุธก็เหลืออยู่แค่สี่คนที่อยู่กับตัวเองก็คือตระกูลสะสมทรัพย์ บ้านใหญ่สะสมทรัพย์ที่ยังอยู่ด้วย
นครปฐม
เออ ใช่ ทีนี้หลายคนก็มองว่าคุณวราวุธจะไปต่อยังไง เพราะว่าจากพรรคที่พ่อสร้างไว้อะ จากพรรคที่เคยมีคะแนนอันดับหนึ่งจนเป็นแคนดิเป็นนายก
อืม เป็น
อืม
ได้
นายกคุณบรรหาร
อืม
อ่ะก็โอเค เวลาผ่านไปพรรคแต่ละพรรคเขาก็ต้องมีการแข่งขันจนมาอยู่ที่ทิ้งท้ายช่วงปลายที่ก่อนจะเปลี่ยนมือเป็นคุณวราวุธเนี่ย คุณบรรหาร เอ่อ พรรคชาติไทยพัฒนาก็ยังมีอยู่ประมาณ สามสิบ
อืม
แต่พอเป็นคุณวราวุธก็เลยกลายเป็นว่าเหลือแค่สิบที่นั่ง
ครับ
นี่คำถามว่า
ค่ะ
อ๋อ คุณวราวุธมีภาพของความ โอเค หัวก้าวหน้าเป็นคนรุ่นใหม่ จะมาขายตลาดคนรุ่นใหม่เหรอ มันก็ตอบไปต่อว่าตอนที่คุณแพ้ ถ้าคุณขายความเป็นคนรุ่นใหม่ได้
อืม
คุณต้องไม่แพ้พรรคประชาชน ใช่ไหม จนเหลือแค่สิบที่นั่งเพราะงั้นเราก็เลยมองหาว่าเขาจะเอาคุณวราวุธมานั่งเป็นแคนดิเดตนายกด้วยจุดขายอะไร
อืมอืม
สมมุติว่าเรื่องนี้จริง
อ่า
อ่านั่นแหละ
ภาษาอังกฤษเก่ง
ภาษาอังกฤษเก่ง
นั่นแหละ ที่สาวกเขาตอบ
เออ ไม่ได้สาวกคุณวราวุธด้วยนะ
อืม
สาวกเพื่อไทย
สาวกเพื่อไทยใช่ใช่
อ่า บอกภาษาอังกฤษเก่ง ตอนนั้นพูดเรื่องอะไรนะ
อืมอืม
พูดเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยแหละ
ใช่ คุณวราวุธไงเป็นคลิปไวรัลคนดูเป็น
เออ
คือตอนนั้นน่ะมันถูกใจคน
ล้านเลยอ่ะ อ่
เพราะว่า
ใช่แบบว่ามัน
า
เหมือนกับว่า
ดุเดือดรุนแรง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันล้ำเส้นรัฐบาลนะ
เป็นเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก
อ่
อ่า
อะไรแบบน
า ด่าเป็นภาษาอังกฤษด้วยฟังรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้อะคุณเซน
ี้
เออ
อะ
อ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยแหละ ซึ่งจริงๆก็คือถ้าย้อนกลับไปใครปล่อยข่าวก็ ก็ไม่รู้เนี่ย
อ่า อ่า
ใช่ไหม แล้วทำไมอยู่ดีอาจารย์จ้ารู้
อืม
ก็ ก็คงมีคนมา
มันจะต้องมีคนมาบอกอาจารย์จ้าเขามีจุดประสงค์อะไร
คงมี คืออย่างนี้ ให้เราเดาอาจารย์จ๊ะนะ อาจารย์จ๊ะน่ะคงได้ข้อมูลเรื่องการไปคุยกันจริง
ค่ะ
อืม
ซึ่ง ซึ่งก็มีบางคนเขามาเดานะว่ามีแกนนำของระดับพรรคเพื่อไทยไปคุยกับแกนนำระดับใหญ่ของพรรคชาติไทยพัฒนา ซึ่งไม่ใช่คุณวราวุธ แต่คุยผ่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
อืม
ครับ
ชื่อปอปลา อ่ะเขาก็พูดแค่นี้
อืม
เราก็รู้แล้ว เรารู้ในใจแล้ว แต่เราไม่เอ่ยชื่อ รู้ในใจแล้วว่าใครแค่นั้นเอง และอาจารย์จ๊ะก็เป็นคนที่ชอบมาเปิดประเด็นแบบ ให้มันดูแบบว่า เอ้ย มันปังขึ้นมา แล้วก็ไปเปิดในรายการหมาแก่อย่างเงี้ยคุณก็
อ่า
อะฮะๆ
คิดดูดิว่ามันจะไม่กระพือข่าวได้ไงใช่ไหม
ครับเออ
แกมาตั้งต่อเลยว่า เอ้ย ถ้าจะมาอย่างนี้ แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันจะต้องแบบมีแรงจูงใจดิ แกก็ลงคิดว่าอ่า
อา ก็เลยคาดการณ์ต่อไปถึงขั้นคำว่าแคนดิเดตนายกมาจากอาจารย์จ๊ะนี่เอง
ถึงขั้น ใช่ใช่
อ่าแต่อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะของแบบเนี้ย
ใช่ นั่นแหละอาจารย์จ๊ะก็บอกว่า ใช่อาจารย์จ๊ะก็บอกว่า
อาๆ
ใครไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ผมเองเป็นคนเคยพูดเองนะว่าสีน้ำเงินกับสีส้มเนี่ยเขาจะมาไปเออ
Merge กัน
เหมือนกันนะอ่ะ
หมายถึงว่า
อ่า
ก็เกิดขึ้น
ร่วมมือกันอา
อ่ะ ร่วมมือกันมันก็เกิดขึ้นจริง
คือจะบอกว่าอาจารย์จ๊ะผมแม่นนะ
เออมีทั้งแม่นและไม่แม่นนั่นแหละ
อ่าผม มีมีทั้งแม่นและไม่แม่นนะ
<laughs> อาจารย์จ๊ะแกก็คุมปี๊บมาหลายประเด็นแล้วแกก็ยอมรับนะ
เออไม่เป็นไรแต่แกเสียงดังไง
แต่แกไม่ แกไม่แคร์ เพราะ
อ่า
<laughs> ใช
ว่า
่
พอเปิดประเด็นใหม่มันก็ เออ จุดกระแสขึ้นมาไงอา
อ่า มันก็ให้คนได้เอ๊ะ ได้คิด
นี่ไงเป็นประเด็นให้เรามาพูดเนี่ย หลาย
น่ะ
ใช่
นาทีแล้วเนี่ย
ใช่
พูดกัน
เรื่องเนี้ย
คิดมาตั้งนานแล้ว
ทุกสื่ออ่ะพูดกันทุกสื่ออ่ะ เออ
<laughs> เออ
อ่ะ นั่นก็คือประเด็นของคุณวราวุธก็คิดว่าคำตอบจบที่คุณวราวุธแล้ว หลังจากนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่อนาคตข้างหน้า
ครับ จะเป็นคำตอบ
ใช่
รอดูต่อไปแต่ที่แน่
รอดูต่อไป
ๆ ได้โยนหินถามทางแล้ว
รู้เรื่องแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ฟัง ฟังกระแสในวันนี้คิดว่าพรรคเพื่อไทย ก็อาจจะ
ต้องถอยก่อน
ถอย
ต้องถอยก่อน
<chuckles>
แบกไม่ไหวนะ คือคุณจะมาแบกทั้งเพื่อไทยทั้งชาติไทยนี่ไม่ไหวนะตอนเนี้ย
อืม
คุณจะแบกทั้งอุ๊งอิ๊ง
นะ
แบกคุณทักษิณ แบกคุณท็อป แบกกัน โอ้โห หลังหักแล้วเนี่ย